คุณเชื่อไหมคะว่าโฆษณาชิ้นนี้ทำจาก AI ใช่แล้วค่ะทุกคน นี่คือวิดีโอที่พิมพ์ใช้ AI ทำขึ้นมานะคะ ประมาณ 90%เลยค่ะ และนี่ก็คือชุดที่พิมพ์ถ่ายเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นชุดนี้เลยนะคะเฮ้ยมันน่าทึ่งมากจริงๆอะทุกคน ทุกคนจะสังเกตนะคะ ว่าตอนนี้คลิปวิดีโอมันดูค่อนข้างสมจริง realistic มากๆ ชุดในคลิปกับชุดของพิมพ์เนี่ย ค่อนข้างมีรายละเอียด detail ที่สมจริงมากๆเลยค่ะ AI เขาทำได้ขนาดนี้แล้วจริงๆค่ะทุกคนอ่ะพิมพ์จะให้เคล็ดลับไปดูกันเลยค่ะ โปรแกรมแรกที่พิมพ์ใช้นะคะ เป็นโปรแกรม Photoshop ค่ะ นี่ก็คือรูปภาพเริ่มต้นที่พิมพ์เพิ่งถ่ายมาเลยนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เริ่มต้นให้เรา select ไปที่ Object นะคะ หรือรูปตัวคนค่ะ ให้คลิกไปที่ Quick Select นะคะ เลือกภาพคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราจะได้เป็นแบบนี้ออกมาค่ะ เดี๋ยวให้คลิกขวานะคะ คลิกไปที่ select invert ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่ eraser นะคะ เพื่อลบพื้นหลังออกค่ะ กดไปที่ eraser tool นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วให้เราเติมพื้นหลังนะคะ ให้คลิกไปที่นี้นะคะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ generate fill นะคะ Luxury Home พิมพ์แนะนำว่าถ้าใครอยากได้พื้นหลังที่มันดูสวยๆ High End ให้มีkeyword คำว่า Luxury เติมเข้าไปนะคะ ก็กด generate ค่ะ ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ออกมานะคะ เฮ้ยทุกคนมันดูสวยสมจริงมาก เราจะได้ปกติเขาสามารถ generate 3 ภาพด้วยกันนะคะ มีภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แนะนำนะคะต้องมีkeyword ว่า Luxury ค่ะ เติมเข้าไปนะคะ จะทำให้ภาพของเราดู High End มากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราได้ภาพนี้ออกมาแล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Quick Export PNG แล้วก็เซฟรูปภาพเลยค่ะ เทคนิคที่พิมจะเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่แบบอายเขินอายแบบไม่อยากใช้หน้าตนเองอะเราสามารถใช้อีกโปรแกรมหนึ่งช่วยค่ะ ไปที่ Midjourney ค่ะ นี่ก็คือรูปภาพพรีเซนเตอร์ที่พิมพ์ทำออกมานะคะ หลังจากนั้นให้อัปโหลดรูปภาพของเราลงไปค่ะ ให้คลิกไปที่นี่ค่ะ อัปโหลดไฟล์ Enter นะคะ เสร็จแล้ว พิมพ์จะใช้รูปภาพที่พิมพ์สร้างเป็นโมเดลออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ให้กดเซฟไปที่ More App แล้วก็พิมพ์จะเซฟอันนี้ให้เป็นค่าเริ่มต้นหรือ default นะคะ ไปที่นี่ค่ะ Save Source Face ID นะคะ ให้อันนี้เป็นรูปหน้าที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วพิมพ์จะกดไปที่นี่นะคะ App แล้วก็ Switch นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือรูปภาพที่เสร็จแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วให้เราคลิกเซฟรูปภาพนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็ Save Image ค่ะ หลังจากที่เราเซฟรูปภาพแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการทำเป็นวิดีโอนะคะ พิมจะสอนอีกเทคนิคค่ะโอ้แต่สำหรับหลายคนนี่คือถ้ามาถึงจุดนี้ก็น่าจะแบบรู้สึกพอใจกันแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่เจ๋งกว่านี้ คือเราจะทำให้เขาเคลื่อนไหวค่ะ อีกโปรแกรมหนึ่งที่พิมจะใช้เรียกว่า Kling AI ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ไว้สำหรับ generate รูปภาพนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีสเปคคอมที่ไม่แรงมากนะคะ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ generate วิดีโอหรือรูปภาพออกมาได้ค่ะ พิมจะคลิกไปที่ image to video นะคะ drop รูปภาพของเราที่เราสร้างเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พิมจะให้ออกแบบคลิปวิดีโอเป็นแบบเดินแฟชั่น walk นะคะ โดยจะพิมพ์คำสั่งไปลงไปว่า women with fashion walk นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถตั้งค่าข้างล่างได้นะคะ ปัจจุบันยังทำได้แค่ 5 วินาทีนะคะ เราสามารถเพิ่มเป็น professional mode ได้นะคะ ภาพเขาจะมีความละเอียดคมชัด แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่smooth มากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคเจ๋งๆ แบบนี้เกี่ยวกับการใช้ AI ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพิมพ์ได้ที่เพจ Facebook ครูพิมมี่ปลดล็อกการตลาดยุคใหม่ด้วย AI ค่ะ